อ้าวยืนฝั่งนู้นหน่อยพ่อ
ไอ้นี่ทำอะไรก็เหมือนหมด สั่ง
ได้เลย เป็นไรใครเป็นนายกเป็นนายกเป็นอะไรฮะ
พี่หม่ำนี่เปลี่ยนโจทย์
เออ
ต้องสั่งอีกอย่างสั่งนี้
ได้เลยได้เลย
สั่งนี้นะ
ได้เลยถามทำไม
รู้นะ
นะเอาจริงนะ
ผมยืนตรงนู้นนะ
ได้ตรงนี้เลย
ได้ได้
เอาจริงนะจริงนะ
ได้ได้
มาครั้งที่หนึ่งครับ
เอาตรง เอาที่
นี่ไง
มันต้องเข้าที่นี่
อ๋อ
นี่
ตรงนี้เลยอ่ะ
เออ
ไม่ใช่พี่โดดต้องตามระเบียบพัก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อม
โอเค
เชิญพี่หม่ำครับ
กำลังหัน
ไม่มี ซ้ายหันขวา
เออเป็นคุณคนอื่นเออคนผิดกันได้
โอ้ยมันมีแต่ซ้ายหันขวาหันไง
คนทำงานก็ผิด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต่อ ครั้งที่หนึ่ง
ใส่หัน เอ้า
ฝั่งตรงข้าม
ไม่มีพลทหารผมได้ดิ
ได้พี่หม่ำได้หนึ่งคะแนน ครั้งที่สองคุณป๊อปปี้บ้างครับ
พลทหาร
อะไร
อะไรอะไรอะไร
ยังไม่ทันสั่งอะไรเลย
แค่จับไอ้นี่ควงก็กรี๊ดแล้วเหรอ
อะไร
งั้นเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองมั่ง
นี่
ลองมั่ง
ควงนี้ธรรมดา
ลองควงนี่ เอาละ
แล้วไม่เก็บด้วยเก็บ
เร็วขึ้น
มาเลย อาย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  เลยเดี๋ยว ผมไม่เอาขึ้นเพราะผมไม่ได้เอาลง ใครดึงลงมาเอาขึ้นเอง เอาอายอายเลยกูไม่เอาขึ้นกูเล่นอย่างนี้แหละ เล่นอย่างนี้เลย
คนดูเยอะ น้องๆดูเยอะ
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ออกทีวีมันน่าเกลียด
เอามาครั้งที่สอง
พลทหารถอดเสื้อ ไม่มี
ป๊อปปี้เล่นนี่กรี๊ดกรี๊ดกันใหญ่เลย ชอบใจใหญ่เจ้าเธอหน่วย
真实的三国，男人的浪漫。